ดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้รู้สึกไอ ยายไอเพราะว่า เนาะมันเปลี่ยนแปลงอากาศ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนก็ตก ผู้เฒ่าเนาะจ้ะ ก็เลยมาหา มะแว้ง มะแว้งแก้ไอ นี่จ้ะ ยายก็กินอาหารอันอิหยังก็ สมุนไพรไทยนี่แหละเนาะ จ้ะ มะแว้ง บ้านยายเอิ้นบักแข้งขม จ้ะ มะแว้งเป็นยาขมเจริญอาหาร บำบัดอาการไอ สมุนไพรไทยขั้นเทพเลยนะคะ เดี๋ยวยายเก็บกินจากเม็ดดู นี่ นี่ กินลูกนี้ กินลูกนี้ ก็ ตอนแรกก็จะขมๆ แต่สำหรับยายแล้ว ยายชอบ กินกับลาบ กับป่น กับแจ่วก็ได้ เป็นผัก เป็นผักของยายได้เนาะ อันนี้พอกินเสร็จเราก็ กินน้ำลงไปมันจะออก หวาน หวานชุ่มคอ แต่คนรุ่นใหม่คงจะบอกว่าขมอะนะ แต่ไม่ยายว่าไม่ขม ตอนนี้เขาทำเป็นแคปซูล เป็นยาอม โรงพยาบาลเขาก็แจกจ่ายให้มานะ เวลาเรา เจ็บคอ อร่อย ค่ะ บ้านยายเอิ้นบักแข้งขม ภาษาบ้านยาย แล้วภาษากลางเขาเรียกมะแว้ง มันแว้งเป็นต้น มันมีเครือด้วย เป็นแบบชนิดเครือก็มี อันนี้ของยายเป็นต้น ออกทั่วสวนเลย ถ้าฝนชุกๆ จะก็ขึ้นหลายกว่านี้นะคะ ขึ้นหลายกว่านี้ ถ้า คนกินขมไม่ได้เขาก็จะเป็นในรูปของเป็น ยาอม มะแว้ง ยาอมแก้ไอเลย ยาอม เป็นยาขมเจริญอาหารค่ะ บำบัดอาการไอด้วยนะ กินอีกรอบนึง กินอีกทีนึง ก็อร่อยดี มะแว้ง มะแว้ง บักแข้งขมบ้านเฮา นี่จ้ะ เกิดเอง ฝนชุกอีกหน่อย โอ้ย ทั่วสวนยาย พอส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณมากที่ดูคลิป การกินมะแว้งยาย แก้ไอ ขอบพระคุณค่ะ